นั่น อาไหนเสียบได้แล้ว โอ้โห อาปู่ลืมดูนิดหนึ่งเอง อาไหนวิ่งมาเสียบตอนไหนครับเนี่ย กุญแจในที่สุดก็เสียบประสบความสำเร็จแล้วครับ นั่น เด็กชายน้องเพ็ง อ๋อ น้องเพ็งเสียบได้แล้ว โอ้โห อาปู่มัวแต่เดินไปแป๊บหนึ่ง กลับมาเห็นเสียบคาไว้แล้ว นั่น ได้แล้วครับนี่ นี่ได้แล้วครับ นี่ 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 โอ้โห ในที่สุดอาไหนก็เสียบกุญแจได้แล้ว เอาละ นี่ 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 นั่น อ่ะ ถอดออก อ่ะ ลองเข้าไปใหม่ นั่น นั่น ได้แล้ว อ่ะ ตบมือสิครับ อ่ะ ตบมือ ไชโย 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 โอ้ เยี่ยม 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 โอ้ ทำไมดีใจไปไกลแท้ มาทางนี้คืน มาทางนี้คืนครับ มาทางนี้คืนครับ โอ้โห อันนั้นดีใจไปไกลแล้วนะ โอ้โห โอ้โห อันไหนเสียบกุญแจได้เนี่ย ดีใจกระโดดโลดเต้นใหญ่เลย มา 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 มาดูสิ มาดูผลงานของอาไหนสิ น่ นี่ โอ้ พอเสียบไม่ได้ อาไหนวาง อาปู่เดินออกมาแป๊บหนึ่ง เดินมาเห็นเสียบติดกับกุญแจ ติดกับมอไซค์แล้ว นั่น นี่ นี่ นั่น เสียบอีกรอบดูสิ นี่ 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 พัฒนาการของน้องเพ้น โอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวพูดแล้ว